น้ำปั่น สุดไปอีก ไปไปลุยลุย เร็วค่ะพ่อ โอ้ยเร็ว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 ใกล้จะได้แล้ว เอาเร็วเร็ว โอ้ยอีกไหมคะ นี่ค่ะ เอาเลย
Found the sweet corn. Okay, there you go.
They already started process, so you will have to wait for the next process, okay?
Chicken, yeah.
For the moment, we can just
Wait, hold on, let me get the sweet corn for you first.
take a look at them first.
There you go, sweet corn. Do you have enough space? Yeah, you can stick it here. That's fine. Well done.
เป้ วู้ฮู้ มันจะงานเข้าตอนไหนรู้ไหมตอนที่เป้มันเริ่มเหนื่อยแล้วต้องอุ้มทั้งเป้แล้วก็เข็นอันนี้กลับมา ขาด้วยทำไมยกขาบ้าง โอ้โหโหด เนี่ยเข้าไปข้างในได้ เข็นข้างในได้ โอ้โห ไถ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  ไถไถ ไหนยกขา โอ้ยยก
มันไม่มีที่เรียบเรียบ
เป็นไงเพื่อนชวนมาเที่ยวฟาร์ม บอกแบบนี้ปะ
นึกว่าจะมาทำคอนเทนต์ เลย คอนเทนต์ไม่มีจริง ไอ้เหี้ย
นี่ไงมองไปรอบๆดิสวยออก
อุ้ยทำพอสีชมพูแล้ว
ทำเสร็จแล้วเหรอ อุ้ยคล้องคอไม่ได้ลูก พี่เขาทำให้หนูขอบคุณครับเจ๊ยัง ขอดูก่อนเจ๊จะโชว์ให้ดู เป็นอะไร โอ้โหพี่สาวทำให้ น่ารักขอบคุณนะคะพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ B and Rose Cafe นะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ อากาศดีมากค่ะตอนนี้ นี่นะคะเป็นสวนกุหลาบ
น่ารัก
โอ้ไม่กลัวเขาเลยเนาะ โอ้โหตัวเท่ากันเลย จับเขาเบาๆนะ เขาเบื่อแล้วหรือยังเนี่ย จับเขาเบาๆ
แมว แมวชื่ออะไรคะ
แคทเหรอเขาชื่อแคทเหรอ
แค่
ใช่เขาชื่อแคทเหรอ